พลพรรคนักปรุง
การปรุงอาหารในห่อกระดาษหรือห่อฟอยล์นะครับเป็นการรักษาคุณภาพรสชาติของอาหารได้อย่างดีทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้อาหารของเรามีความชุ่มชื้นด้วยครับเมนูนี้เป็นเมนูปลาหิมะปรุงง่ายๆให้มีรสชาติกลมกล่อมกำลังพอดีในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับใช้เวลาไม่นานด้วยครับ สำหรับปลาหิมะนะครับเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยครับเขาจะอยู่ในรูปแบบของแช่แข็งครับเวลาที่เราจะใช้นะครับคุณผู้ชมง่ายๆถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราออกมาพักในช่องแช่เย็นธรรมดาสัก1วันหรือถ้าเผื่อเราลืมง่ายที่สุดเลยครับเอาออกจากช่องแช่แข็งมาพักที่อุณหภูมิห้องประมาณ25นาทีก็พร้อมใช้แล้วตอนนี้เตาอบของผมนะครับตั้งไว้แล้วที่220 องศาเซลเซียสครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบของตัวซอสกันครับตัวซอสนะครับการที่เราจะปรุงให้มีรสชาติแบบญี่ปุ่นวันนี้ส่วนประกอบของพลที่ใช้นะครับก็จะมีโชยุนะฮะโชยุนี่ก็ต้องบอกเลยว่าให้รสทั้ง5ครบชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวขมเค็มและหวานรวมถึงอูมามินะครับนอกจากนั้นก็จะมีความหวานจากมิรินนะครับความหอมจากสาเกนะครับส่วนตัวนี้เขาชื่อว่าชิโรดาชิชิโรดาชิเนี่ยครับเป็นน้ำซุปดาชิแบบเข้มข้นนะครับแต่จะเป็นน้ำซุปดาชิที่มีปรุงรสด้วยโชยุอยู่ในนั้นด้วยเล็กน้อยเวลาที่เราใช้นะครับด้วยความที่เขาเข้มข้นมากเราต้องเจือจางด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยครับเดี๋ยวเรามาทำตัวซอสกันเลยครับนี่นะฮะโชยุ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นเองครับ ใส่ลงไปเลย มิรินนะครับมิรินเขาจะให้ความหวานแต่เป็นหวานที่มีกลิ่นหอมด้วย1ช้อนโต๊ะครับ สาเกนะครับ1ช้อนโต๊ะ สุดท้ายนะฮะผมก็จะใส่เป็นชิโรดาชิ ผมจะเจือจางนิดนึงนะครับด้วยน้ำสะอาด2ช้อนโต๊ะครับ นอกจากนั้นนะครับผมเราจะใส่ต้นกระเทียมนะฮะลงไปต้นกระเทียมก็ล้างให้สะอาดนะครับซอยฉลับได้ครับ ขิงก็ซอยครับ ใส่ขิงลงไปก่อนเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยชิ้นปลา หลังจากนั้นก็ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ โรยหน้าด้วยขิงที่เหลือนะครับ และก็ต้นกระเทียมญี่ปุ่นครับ รวบแผ่นฟอยล์นะครับ แล้วก็ห่อให้มิดดีครับนำปลาหิมะเข้าอบเป็นเวลา15นาทีครับ เมนูสไตล์นี้นะครับการห่อในฟอยล์การห่อในกระดาษเนี่ยนะครับเหมาะกับการที่เราอยากจะทานอะไรที่ร้อนๆอร่อยๆแต่อาจจะไม่มีเวลา cooking อยู่บนเตามากนะครับก็โยนเข้าเตาอบได้เลยครับเทคนิคเดียวกันนี้นะครับคุณผู้ชมเราสามารถปรับไปใช้กับซีฟู้ดอื่นๆที่สุกง่ายๆหรือจะใช้กับเนื้อไก่โดยปรับเวลาในการอบให้นานขึ้นเล็กน้อยก็ได้เช่นเดียวกันครับ
พลพรรคนักปรุง